ครับ สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศเอกชัยวัฒน์คงเทียม นายทหารช่างอากาศกองวิการกรมช่างอากาศครับ ในหัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่ สาม ครับ ในเรื่องของการทำ Engine Trend และการวิเคราะห์กราฟ Engine Trend ครับ ครับ การทำ Engine Trend ก็จะมี สาม สาม ขั้นตอนหลักนะครับ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บรวมข้อมูลในในข้อแรกนะครับ ก็คือซึ่งในอดีตเนี่ยครับ เราใช้การสร้าง flight coupon ขึ้นมา แล้วก็อ่านค่าแล้วก็จดบันทึกนะครับ แต่ปัจจุบันครับ New Generation Aircraft หรือ เอ็น จี เนี่ยครับ เป็นการบันทึกข้อมูลแบบอัตโนมัติครับ ครับและข้อ สอง ครับ ก็จะเป็นการสร้างกราฟสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ หรือว่า performance plotting นะครับ ซึ่งเราก็จะเอาค่าที่เราบันทึกในข้อ หนึ่ง นะครับ เอามาเสร็จปุ๊บ ซึ่งค่าพวกนี้จะเรียกว่า raw parameter นะครับ แล้วก็เอามาปรับเข้าสู่วันวันมาตรฐาน standard day นะครับ เสียก่อน ซึ่งข้อมูลที่ปรับแล้วเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า corrected data นะครับ แล้วก็นำข้อมูลตรงนี้มา plot กราฟ ในส่วนในข้อที่ สาม ครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ จะเป็นการตีความหมายของกราฟครับ แล้วก็วิเคราะห์สิ่งที่ผิดปกติที่เกิดกับเครื่องยนต์ครับนะครับนี่เราก็มากล่าวถึงในเรื่องของการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะแบ่งได้ออกเป็น สอง ระดับนะครับ ก็คือ หนึ่ง แบบเสื่อมสภาพแบบทันทีนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นการเสื่อมสภาพที่กราฟเนี่ยไม่สามารถแจ้งเตือนเราได้นะครับล่วงหน้า เช่นนะครับ เกิดการ เอฟ โอ ดี นะครับ Compressor Stall นะครับ หรือว่า Engine Limitation Accident นะครับ รวมถึงการ Fatigue ครับ และแบบที่ สอง ครับ ก็คือการเสื่อมสภาพแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ซึ่งเป็นการเสื่อมสภาพที่กราฟเนี่ยสามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าได้ โดยการสังเกตจาก Engine Parameter นะครับ ว่าการเสื่อมสภาพของก๊าซเทอร์ไบน์นั้นเป็นแบบ non-linear เสมอครับทีนี้เรามากล่าวถึงเรื่องของการทำ baseline ของเครื่องยนต์นะครับ ก็ให้เข้าใจว่าเส้นที่แสดงถึงค่าสมรรถนะของเครื่องยนต์นั้นนะครับ มีการทำสร้าง baseline เนี่ยได้ สอง วิธีครับ คือวิธีแรกครับ manufacturer baseline ครับ เป็นค่าสมรรถนะมาตรฐานของบริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์ ในสภาวะที่เป็นอุดมคติหรือ ideal condition นะครับ ภายใต้เครื่องมือวัดที่เที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ในวันมาตรฐานนะครับ การสร้าง baseline ด้วยค่ามาตรฐานของบริษัทผู้ผลิตเนี่ย ก็จะทำได้ยากนะครับ ในสภาวะที่ทำการบินจริงครับ ส่วนไปการสร้าง baseline วิธีที่ สอง ครับ คือ custom model ครับ หรือบางครั้งเรียกว่า generic model ก็คือ baseline สำหรับเครื่องยนต์แต่ละเครื่องยนต์ที่สร้างจากเครื่องบินจริงครับ แล้วก็นำเข้าไปสู่ปรับเข้าไปสู่วันมาตรฐานนะครับ standard day นะครับ แล้วก็ในทางปฏิบัตินี้เราควรสร้าง baseline ด้วยวิธีก็คือเก็บข้อมูลนะครับพารามิเตอร์ต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแล้วก็มาปรับเป็น corrected E P R นะครับ Engine Pressure Ratio นะครับ หรือว่า corrected shaft horsepower หรือ corrected torque นะครับ เป็นต้นนะครับ ครับการสร้าง Custom Model Baseline นะครับ เราต้องเริ่มจากการปรับเทียบ calibrate เครื่องวัดของเครื่องยนต์ซะก่อนนะครับ ซึ่งให้เครื่องวัดเนี่ยบ่งชี้ค่าได้ถูกต้องเสมอนะครับ แล้วถึงทำการบันทึกข้อมูลที่ สิบห้า เที่ยวบินนะครับ จากนั้นก็นำข้อมูลที่ สิบห้า เที่ยวบินนี้มาปรับเข้าสู่วันมาตรฐานนะครับ แล้วก็จะทำเป็นจาก raw data นะครับ เป็น collect corrected data นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะพบ Y point ได้นะครับเรื่อง Y point เนี่ยเราก็ตัดทิ้งไปไม่เอามาคิดเป็น corrected มาไม่ไม่เอามาทำพอดกราฟนะครับ
พี่พี่ป้อมครับ
ครับ
Wild Point มันคือจุดป่าเถื่อนหรือมันคืออะไรครับ
มันเป็นการกระจายของข้อมูลซึ่งอาจจะเกิดการผิดพลาดจากเครื่องวัดก็ได้ หรือการจดบันทึกก็ได้ครับผม
อืม ข้อมูลไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับจะแหวกแนวชาวบ้านเขาครับ
แหวกแนวมาเลย Wild Point
ครับ ครับ
แหกเข้าป่าไป
ครับ
อืมครับครับขอบคุณครับ
ครับทีนี้เราก็จะมาดูสูตรนะครับสูตรที่สำคัญที่เรานำมาใช้นะครับในในเมื่อเราได้ข้อมูลทั้ง สิบห้า ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาหาค่า x average นะครับ r average นะครับแล้วก็ upper lower control limit นะครับ U C L L C L ครับสูตรก็ดังแสดงตามจอภาพครับ อันนี้เรายกตัวอย่างที่สมมติว่ามี สิบห้า ข้อมูลนะครับ เราก็ต้องเอาผลรวมทั้งหมด สิบห้า ข้อมูลมารวมกันแล้วหารด้วย สิบห้า นะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน R average ที่เรื่องเราเริ่มต้นด้วย สิบห้า แล้ว แต่ R average จะต้องน้อยกว่าเริ่มต้นอยู่ หนึ่ง นะครับ เพราะว่าเรามีการเอาข้อมูล หนึ่งลบสอง บวกกับสองลบสาม ไปเรื่อยจนถึง สิบสี่ลบสิบห้า นะครับ ข้อมูลที่บวกกันทั้งหมดนี้ก็จะมีแค่ สิบสี่ ข้อมูลครับ เลยต้องหาร สิบสี่ ครับ ครับ จากนั้นเราก็จะเห็นภาพดังแสดงนะครับ เป็น custom baseline นะครับ ซึ่ง baseline เนี่ยก็คือ x average นั่นเองนะครับ แล้วก็เราคำนวณ U C L และ L C L ตามสูตรเมื่อหน้าเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะได้ตามภาพครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้ก็คือข้อมูล สิบห้า เที่ยวบินนะครับที่เมื่อกี้ที่ท่านเจ้ากรมถามเรื่อง Y point ครับ Y point เนี่ยจะอยู่นอก bandwidth bandwidth คือ upper ระยะห่างระหว่าง upper กับ lower ครับ ถ้าสมมุติว่าจุดอยู่ตรงนี้นี่คือ Y point อะไรประมาณนี้ครับผม ครับต่อไปเนี่ยก็คือ การสร้าง baseline นะครับ เราจะต้องทำเมื่อใดบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่งครับ เมื่อเราได้รับเครื่องยนต์ใหม่มา brand new เลยนะครับ สองครับ เครื่องยนต์ที่เอามาติดตั้งกับอากาศยานเนี่ยผ่านการ overhaul มานะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ หรือ สาม ครับ เพิ่งผ่านการตรวจ hot section หรือว่า mid life มานะครับ สี่ ครับ มีการถอดเปลี่ยน engine module นะครับ และ ห้า ครับ เมื่อมีการถอดถอดเปลี่ยน component นะครับ ที่ component ตัวนี้กระทบถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ครับ แล้วก็การทำ ETM เนี่ยครับ ก็คือดีที่สุดคือต้องทำทุกเที่ยวบินครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องทำทุก ๆ ห้า ชั่วโมงบินครับ เพื่อให้ผลที่ถูกต้องและต่อเนื่องครับ ครับกราฟ ETM เนี่ยก็ต้องมีการติดตามเฝ้าระวังกันอยู่ครับ ดูแนวโน้มของกราฟอย่างสม่ำเสมอครับ เมื่อกราฟมีแนวโน้มนะครับที่จะเข้าหา UCL หรือ LCL เนี่ยเราเนี่ยจะต้องตรวจหาสาเหตุนะครับ หรือ root cause ที่แท้จริงนะครับ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องไม่ให้ลุกยามให้ไม่ให้ลุกลามไปใหญ่นะครับ จนต้องถึงต้องเอาเครื่องยนต์ลงจากปีกนะครับ ครับต่อไปเป็นข้อควรระวังในการอ่านกราฟนะครับ เมื่อกราฟเนี่ยมีการเบี่ยงเบนมากเพียงแค่จุดเดียว เราไม่ต้อง panic ครับ เราไม่ต้องตกใจครับ ก็เราต้องตรวจสอบให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะครับว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะเกิดจากหนึ่งครับ ข้อมูลที่เราจดบันทึกมาเนี่ยผิดพลาดนะครับ ซึ่งซึ่งความผิดพลาดเนี่ยนะครับก็เป็น error ได้ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจดค่าของ OAT อะ outside air temperature เนี่ยเพี้ยนไป ห้า องศาฟาเรนไฮต์ความ error ของ performance เครื่องยนต์ก็ error สองเปอร์เซ็นต์ครับ เช่นกันครับในเรื่องของความสูงครับ ถ้า error ไป สามร้อย feet นะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพี้ยนค่าเพี้ยนไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับของ performance นะครับ torque เช่นกันครับ สองร้อย ปอนด์นิ้วเนี่ย error ถ้าจดมาเราก็จะทำให้ performance error ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ รอบเครื่องยนต์เช่นกันครับ ถ้าเราจดผิดไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ความ error ก็จะเกิด ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ performance ครับ แล้วก็อุณหภูมิท่อท้ายนะครับ ก็ถ้าองศา ห้า องศาฟาเรนไฮต์ก็จะมีผลกระทบกับ performance หนึ่งเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ แล้วก็ดูที่ สอง ว่าไอ้เครื่องวัดของเราเนี่ยมันได้ผ่านการปรับเทียบมาเรียบร้อยหรือยังเป็นสม่ำเสมอหรือไม่นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ผิดพลาดได้นะครับ และข้อที่สามครับก็จะเป็นการคำนวณการผิดพลาดนะครับ ก็คือเอาข้อมูลมาแล้วอาจจะไปคำนวณเข้ามาสู่ standard day เป็น corrected data เนี่ยผิดอะไรอย่างนี้นะครับ ความเป็นไปได้ ครับครับทั้งนี้ครับถ้ากราฟเนี่ยมีการเบี่ยงเบนเพียงแค่จุดเดียวให้สันนิษฐานว่า error ไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึกนะครับ หรือว่าเครื่องวัดอ่านค่าผิด หรือว่าการคำนวณผิดครับ ทีนี้ครับเรามาดูลักษณะของกราฟนะครับ ซึ่งกราฟตัวนี้ในจอภาพก็จะให้เห็นว่า ที โอ ที นะครับหรือ Turbine Outlet Temperature นะครับ ก็จะมีค่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไปจากเริ่มต้นใช้งานจนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือเป็น แล้วก็จะเป็นการแสดงการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์ครับ ตั้งแต่เริ่มเริ่มใช้งานนะครับ จนไปชั่วโมงหลังๆนะครับ
พี่ปอมครับขออนุญาต
ครับ
ใช้ใช้เครื่องยนต์ไปนานๆแล้วสมรรถนะมันจะดีขึ้นมีไหมครับ
ไม่มีครับ เครื่องยนต์ไม่เหมือนร่างกายมนุษย์ครับมนุษย์เราถ้าออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอก็จะดีขึ้น แต่เครื่องยนต์ยิ่งใช้ยิ่งโทรมครับ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็เมื่อเราเนี่ยเปรียบเทียบกราฟเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับกับ พี เอฟ curve เมื่อข้างต้นที่ท่านออกสัมภาษณ์ได้อธิบายไปให้ฟังนะครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยใกล้จุด F หรือ functional failure แล้วนะครับ เราต้องถอดยอลงจากเครื่องบินนะครับ เพื่อทำการส่งซ่อมต่อไปครับ ซึ่งเราเรียกว่า restorative maintenance นั่นเองนะครับครับในกราฟนี้ครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึงเครื่องยนต์เนี่ยใช้งานในสภาวะที่มี high erosion นะครับ ก็คือเช่นทะเลทรายนะครับ ลักษณะของกราฟเนี่ยก็จะมีความชันมากขึ้นกว่าปกตินะครับก็เนื่องจาก ที โอ ที มีค่าสูงกว่าการใช้งานในสภาวะปกติเมื่อภาพที่แล้วนะครับครับภาพนี้เป็นแสดงแสดงให้เห็นถึงการลดลงของ ที โอ ที นะครับ เมื่อเราทำการ compressor wash นะครับ ลักษณะก็คือเราเราใช้ใช้ไปปุ๊บ ดูตรงนี้มันก็จะเหมือนกับเสื่อมสภาพลงขึ้นเรื่อยๆ แต่ทีนี้พอเราได้มีการ com wash ช่วงช่วงเวลาที่ สามร้อย ชั่วโมงนะครับ performance ก็จะกลับมาเข้าเส้น baseline เช่นเดิมครับครับ อันนี้ก็เป็นภาพแสดงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใดคือ step change นั่นเองนะครับ ในรูปตรงนี้นะครับ ใช้ใช้ไปแล้วมีการกระโดดขึ้นมานะครับนั่นก็แสดงให้เห็นว่ามี component บางตัวเนี่ยในที่ผ่านในแก๊สผ่านมีข้อบกพร่องนะครับ ในกราฟนี้ก็แสดงให้เห็นถึงตัวการชำรุดของ bleed air valve นะครับ และถ้าทำทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ กราฟก็จะกลับสู่สภาวะปกตินะครับ ครับนอกจากเราจะ monitoring กราฟ ที โอ ที แล้ว เรายัง monitor นะครับค่าอื่น ของ parameter engine parameter ได้อีกนะครับ เช่นค่า torque ค่า flow หรือ อาร์ พี เอ็ม นะครับ หรือว่ารอบใบพัด เอ็น จี ได้ครับ ครับ อันนี้ก็ อย่างที่กล่าวไว้ครับว่าถ้าเจอหนึ่งพารามิเตอร์เนี่ยที่มันมีความผิดปกติเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของการจดบันทึกค่าไม่ถูกต้องนะครับ หรืออาจจะเกิดจาก เครื่องวัด Error นะครับ ครับภาพต่อไปนี้ครับเป็นการแสดงให้เห็นนะครับ เรื่องของ ก็จะมีสามพารามิเตอร์นะครับ เอ็น วัน ก็คือรอบคอมเพรสเซอร์หรือใบพัดนะครับ มีมี เป็นสภาวะที่ปกตินะครับ ไม่มีการขึ้นลงก็ไปปกติเรื่อยๆ และ flow นะครับ ก็ไปปกติเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้านะครับถ้า เกิดเป็นการชำรุดของ thermocouple นะครับ ที โอ ที เนี่ยก็จะอ่านอ่านต่ำหรือ read low นั่นเองนะครับ หรือถ้าจะเป็นระบบ ที โอ ที Indicator System นะครับ ก็มีข้อบกพร่องก็จะทำให้ ตัวนี้ read high ครับ
แสดงว่าพี่ป้อมครับ แสดงว่าถ้าเกิด thermocouple มัน <clears throat> มันเสีย
ครับ
ก็วัด ที ที ผิด วัด ที โอ ที ผิด
ใช่ครับ
มันจะ read low
ครับ
พอมัน read low อ่านต่ำปุ๊บ ก็เหมือนกับเราทรมานเครื่องยนต์ไปเรื่อย
ครับ
อัดน้ำมันเข้าไป อัดน้ำมันเข้าไป
ครับเพื่อ
จนกระทั่ง turbine พัง
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปก็แสดงให้เห็นถึง อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ก็จะเห็นว่า ที โอ ที เนี่ยก็จะ smooth ปกตินะครับ แล้วก็ flow ไปปกติ การเปลี่ยนแปลงก็คือของ เอ็น วัน นี่นะครับ ก็คือถ้าเป็นปัญหาเรื่องของ tachometer generator นะครับ ที่เกิดการชำรุด เอ็น วัน นะครับ ก็จะ read high ครับ ส่วนถ้าเป็นถ้าเป็นระบบ เอ็น วัน indicating system นะครับ ก็ เอ็น วัน ก็จะ read low ครับ ครับมาอีกหนึ่งตัวอย่างครับ จะเห็นว่า เอ็น วัน คงที่ครับ ที โอ ที คงที่ครับ แต่ flow มีการขึ้นลงนะครับ ก็คือถ้าจะเป็นเรื่องของ fuel flow transmitter ชำรุดเนี่ยนะครับ fuel flow ก็จะ read high ครับ และถ้าเป็นเรื่องของ fuel flow indicator นะครับ fuel flow ก็จะ read low ครับ ครับก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ถ้ามีสิ่งผิดปกติจริงๆในเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีสองอย่างน้อยสองพารามิเตอร์ที่ผิดปกติเสมอครับ ซึ่งก็จะเปรียบเทียบค่า เอ็น วัน นะครับ ที โอ ที Torque ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูครับ ครับจากรูปครับจะเห็นว่าทั้งสามพารามิเตอร์เนี่ย ขึ้นสูงหมดเลยครับมีแนวโน้มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ก็ จะเป็นมีความผิดปกติเรื่องของ cold section นะครับเรื่องของยอก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์สกปรกนะครับหรือว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์ erosion หรือว่า bleed air ชำรุดนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันจะค่อยๆขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับว่า ครับตัวอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นแบบทันทีทันใดครับ ขึ้นแบบทันทีทันใดนะครับทั้งสามตัวก็จะเป็นปัญหามาจาก เอฟ โอ ดี ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็น bleed air valve เนี่ยเปิดค้างอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้เริ่มแปลกมาแล้วครับ หนึ่งพารามิเตอร์มีแนวโน้มลงนะครับ อีกสองพารามิเตอร์มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ มีความผิดปกติสำหรับชุด Hot Section นะครับหรืออาจจะเกิดจาก Compressor Turbine ปัญหามีปัญหานะครับหรืออาจจะเป็น Accessory Gearbox ชำรุดได้ครับ
พี่ป้องครับ ส่วนใหญ่เครื่องยนต์เราที่มันจะมีปัญหามันจะลักษณะนี้นะครับ ก็คือ high high ที ที
ครับ
ครับอุณหภูมิสูง
High flow
high flow
ครับ
low power
ครับ
ใช่ไหมครับ turbine พัง
ครับ พังครับ
ฟันหลอ อืม
ต่อไปเป็นแบบลดแบบทันทีทันใดครับ ก็จะเกิดจาก ทั้งสามพารามิเตอร์ลดแบบทันทีทันใดนะครับตามรูปก็จะเกิดจาก torque นะครับมีปัญหานะครับหรือว่าจะเป็นระบบใบพัดมีปัญหานะครับหรือว่าจะเป็น โอ เอ ที Indicator นะครับหรือว่า Altimeter นะครับหรือว่า Airspeed Indicator ได้ครับ รูปนี้ครับก็มี เอ็น วัน จะคงที่นะครับ ที โอ ที มีแนวโน้มสูงขึ้น โฟลว์ มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของคอมเพรสเซอร์เสื่อมสภาพนะครับหรือว่าเป็นปัญหาของ Hot Section นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างจริงครับที่เกิดขึ้นมาของ Japan Airlines ครับเมื่อ สิงหาปี สองพันแปด นะครับ คือเจ้าเครื่องบินตัวนี้ครับ เวลาท้องถิ่นที่ญี่ปุ่นครับ Bombardier ครับ ก็หมายเลขเอ่อ Bombardier รุ่น ดี เอช ซี แปด ขีดแปดขีดสี่ศูนย์สองครับหมายเลข เจ เอ แปดสี่แปด ซี ครับของสายการบิน เจ แอล ครับเที่ยวบิน สองศูนย์สี่ สองสี่ศูนย์เก้า ครับกำลังจะวิ่งขึ้นจาก โอซาก้านะครับไปยังคาโกชิมะนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือนักบินจะต้อง abort take off นะครับเนื่องจากเครื่องยนต์ตำบลที่หนึ่งมีเสียงดังผิดปกติแล้วก็สูญเสียกำลังไปนะครับ ครับเรามาดูสาเหตุครับที่เขาต้อง abort ครับ ก็คือค่า ที ไอ ที ของเขาเนี่ยครับของยอตำบลที่หนึ่งเนี่ยเกินเกณฑ์นะครับ ซึ่งเกณฑ์ของเขามี แปดร้อยสี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงที่เครื่องวัดชี้เนี่ยขึ้นไปถึง แปดร้อยห้าสิบหก องศาเซลเซียสครับ แล้วก็ยอตำบลที่หนึ่งเนี่ย สูญเสียกำลังไปนะครับขณะวิ่งขึ้น ซึ่งแบบของของยอตัวนี้ครับเป็น พี ดับเบิลยู หนึ่งห้าศูนย์ เอ นะครับ มี total time ครับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ total cycle นะครับ หกพันสองร้อยเจ็ด ชั่วโมงครับ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงครับ ไม่มี ที บี โอ นะครับ แล้วก็ใช้การ borescope ทุก หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงครับ ที่น่าสนใจคือใช้ อี ซี ที เอ็ม ครับ แล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ยให้บริษัทไปทำการวิเคราะห์ครับ อันนี้จะเป็นแสดงให้เห็นครับภาพของเครื่องยนต์นะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเป็นของบริษัท Pratt and Whitney นะครับ เป็นเครื่องยนต์ก๊าซเทอร์ไบน์แบบ turboprop นะครับ free turbine ครับ ครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็ตรวจพบภายในยอครับก็คือตรวจพบว่า เอช พี ที ครับ เกิด thermal thermal stress crack นะครับ ตามรูปครับก็จะเห็นว่าเป็นโดนความร้อนนะครับ แล้วก็มีการชำรุดของ High Pressure Turbine Blade นะครับ shroud นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Low Pressure Turbine Vane นะครับ segment ที่อยู่ตามภาพนะครับ แล้วก็ Low Pressure Turbine Blade ครับครับจากการตรวจสอบข้อมูลของระบบ อี ซี ที เอ็ม ครับก็พบว่าในห้วงเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับค่า ไอ ที ที เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ขณะที่ High Pressure Compressor Speed เนี่ยหรือ เอ็น ทู เอ็น เอช เนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีแนวโน้มลดลงครับ สำหรับค่า Low Pressure Compressor Speed เอ็น วัน นะครับหรือ เอ็น แอล นะครับยังคง stable ปกตินะครับ และค่า flow เนี่ยครับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามจอภาพครับ ครับ อันนี้ก็จะแสดงรายละเอียดตั้งแต่เขาเริ่มต้นนะครับ คือบรรทัดบนสุดเนี่ยเส้นกราฟบนสุดนะครับจะเป็น เอ็น แอล หรือ เอ็น วัน เนี่ยนะครับก็คือ low pressure compressor speed นะครับยังคง stable อยู่ตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เส้นที่สองครับเป็น เอ็น แอล ครับหรือ เอ็น สอง นะครับหรือ high pressure compressor speed มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับ เส้นที่สามเป็น ไอ ที ที ครับแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และเส้นที่สี่ครับเป็น Fuel Flow ครับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องครับ ก็ตรงนี้จะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ระยะเวลาตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เดือน ห้า ปี สองพันหก นะครับ เราไปจบอยู่ที่เดือนแปด เอ้ย เดือน หก ปี สองพันแปด ครับ รวมระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบหก เดือนครับ ส่วนแนวโน้มที่เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงตรงกลางเนี่ยครับ อยู่ประมาณที่เดือนที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ จะเห็นว่าช่วงนี้ ห้า เดือนเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ เลยทำเกิดความเสียหายตรงนี้ได้ถ้าถ้าไม่ระมัดระวังนะครับ
พี่ป้อมครับอย่างอย่างกราฟพวกนี้ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ไม่เฝ้าสังเกตมันไม่ดูเทรนด์ไม่ดู tendency มันเนี่ยอย่าง Delta เอ็น เอช ลดใช่ไหม ไอ ที ที เห็นชัดเลย rising นะ
ครับ ครับ
โฟ ก็ rising ตาม
ครับ
มันเหมือนเข้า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 ที่ที่พี่ป้อมอธิบายให้ฟัง
เข้าจุด F
ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ แล้วเมื่อมาเปรียบเทียบกับรูปที่เราผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ กับเที่ยวบินของ flight นี้นะครับ ก็คือกราฟเนี่ยก็คือจะแจ้งเตือนว่า High ไอ ที ที นะครับ High Fuel Flow นะครับ แล้วก็ Decrease อาร์ พี เอ็ม นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันแค่แจ้งเตือนแล้วว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับชุด Hot Section แน่ๆนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ High Pressure Turbine นะครับ Compressor Turbine นะครับ แล้วก็ชำรุดจาก Thermal High Thermal Stress นั่นเองนะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลเนี่ยแจ้งว่าทาง Engineer ของบริษัทเนี่ยผู้รับจ้างทำ อี ซี ที เอ็ม เนี่ยแจ้งเตือนไปทางเอ่อ Japan Airlines แล้ว แต่ Japan Airlines เนี่ยก็ยังรอให้จนครบถึง due ที่จะ borescope เสียก่อนนะครับ เหมือนกับไม่เชื่อประมาณนั้นครับ จึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พี่พี่เดาว่าเขาเขาคงจะเชื่อ แต่ด้วยความที่เครื่องมันต้องบิน revenue flight คือมันต้องการจะจะทำเงิน
อ๋อ
ก็เลยว่า เหมือนเหมือนเหมือนกับ
นิดเดียวจะครบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่เหมือนพี่เหลี่ยมใช่ไหมคล้ายๆว่าให้ครบครบตรวจเออ
ห้าร้อยชั่วโมง
borescope ทีเดียวกาวทีแต่มันช้าไป
ครับ
เจอจุดพีแล้วไม่ยอมตรวจ
เกินจุด P แล้วไม่ยอมถึงจุด P ไม่ยอมตรวจ
ครับ
ดีไม่ตาย
detect ได้แล้ว
ใช่ เป็นสองยนต์ยุ่งนะ นี่มันเครื่องยนต์เดียวใช่ไหมเป็นสองยนต์พร้อมๆกันอ่ะ
ใช่ครับ เป็นแค่เครื่องยนต์เดียว ถ้าเป็นพร้อมกันก็
เรียบร้อยพี่เหลี่ยม
ครับ
ครับมัน อี ซี ที เอ็ม ETM สำคัญนะ
ครับ
โดยเฉพาะเครื่องยนต์นี้ไม่มี ที บี โอไม่มีไม่มี Overhaul Light
ใช่ครับไม่มีครับ ครับ
ไป borescope ไปเรื่อย
ครับ ครับ ต่อไปก็เป็นลำดับความสำคัญของพารามิเตอร์นะครับ ซึ่งความสำคัญอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับ ไม่ว่าจะเป็น ที ไอ ที ที โอ ที ไอ ที ที หรือ อี ที ที ซึ่ง สี่ ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันหมดครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเครื่องยนต์ตัวไหนจะเรียกว่ายังไงครับผม ในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของ อาร์ พี เอ็ม ครับ เอ็น วัน เอ็น ทู ครับ ส่วนที่สามก็คือ Fuel Flow ครับ และส่วนที่สี่คือ Torque ครับ
คือพูดง่ายๆอย่างแรกต้องดูดูอุณหภูมิความร้อนความเร็วใช่ไหมครับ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 
เป็นหลักเลยเป็นหลักครับครับ ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ flight coupon นะครับของ พี ซี ไนน์ ของเรานะครับ ก็คือเราจะให้เจ้าหน้าที่ขณะทำการบินก่อนครับ ก็คือจะให้นักบินเนี่ยทำการบินบินตรงบินระดับ stable cruise นะครับครับ สามถึงห้า นาทีครับ แล้วก็ condition clean หมายความว่ายังไง ก็คือ gear up flap up นะครับ แล้วก็ bleed air on anti ice off นะครับ แล้วก็ set altimeter อยู่ที่ตาม flight coupon นะครับ แล้วก็ทำการจดบันทึกค่าครับ ซึ่งเรา พี ซี ไนน์ เรากำหนดให้เขาบินอยู่ที่ประมาณความเร็ว สองร้อย นอตนะครับ ณ ตอนนั้นที่เขาทำ condition เนี่ย clean condition เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ต้องจดความสูง จดอุณหภูมิภายนอกครับ เอ โอ ที ครับ และก็พารามิเตอร์อีก สี่ ตัวครับ ครับ ภาพนี้ก็จะเป็นข้อมูลทางซ้ายนะครับ ที่ได้มาจาก flight coupon นะครับ แล้วก็ Excel เที่ยงนิมิตครับ ก็ได้คำนวณทางขวาให้เรียบร้อยครับ ก็จะเป็น collected data ทั้ง สี่ ค่าที่จดมานะครับ ซึ่งตารางทางขวาเนี่ยก็จะได้ทั้ง baseline นะครับ upper control limit และ lower control limit เรียบร้อยครับ
พี่ป้อมครับ ที่เราเรียนเรียน Buckingham Pi มา เราไม่ต้องไปวุ่นวาย
ครับ
ไม่ต้องไปนั่งโซนสมการ ซอฟต์แวร์ของเที่ยงนิมิตคำนวณให้เองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสอนทำไมครับอย่างนั้น
<laughs>
สอนให้รู้นะ รู้ basic ว่ามายังไงนะ
ครับครับ ที่สำคัญครับ การเรียงวันตรงนี้ครับ ต้องเรียงลำดับเสมอนะครับ อย่ากระโดดนะครับ
เคยมีครับพี่ป้อม น้องๆเขาพยายามจะ หรือไปเรียนวิชาอะไรมา พยายามจะเรียงมากไปน้อยน้อยไปมาก กราฟออกมาขำกิ้งเลย จริงๆต้องเรียนตามเดทนะครับตามอีเวนต์
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเรียนไวบูมาก
ครับ หลังจากนั้นที่เราได้เราก็จะได้ collected data มาเรียบร้อย ก็จะมาพลอตกราฟครับ ที่จะสังเกตเห็นว่ามีการหลุดเส้น upper lower ก็คือ y point นั่นเองนะครับ เราก็จะตัดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามี สิบสอง แล้วที่ตามตัวอย่างมี สิบสอง ข้อมูล เราตัดตรงนี้ออกไปแล้วเราก็ไปเก็บข้อมูลเพิ่ม จนไม่เกิด y point นะครับ มาครบ สิบสอง ข้อมูล เราก็จะได้กราฟมาใหม่เป็นหน้าตาแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นอีก พี ซี ไนน์ อีกตัวหนึ่งครับ หมายเลข ยี่สิบห้าทับสามสิบเก้า ครับ เช่นกันครับ ก็ต้องมีการเรียงลำดับวันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บันค่าที่ได้มาจาก flight coupon แล้วก็โปรแกรมเทคนิมิตก็ generate ข้อมูลไปคิดให้เรียบร้อยนะครับ
อืมไอ้นี่ก็คือ
เป็น collected data ครับ
by product ของ
ของ
Buckingham
ครับ
ซึ่งพี่พี่ต๋องพี่พี่พาดคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเป็น
ครับ
template ให้แล้ว
เป็น template ครับ
ครับครับ
เช่นกันครับก็ยังมี Y point เกิดขึ้น เราก็ทำการเก็บใหม่นะครับ แล้วก็เอามาพอดกราฟใหม่อีกทีหนึ่งครับ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ
อันนี้เกือบหลุดนะเนี่ย แต่ก็ไม่หลุดนิด
นิดนิดนิดหนึ่งครับ ไม่ไม่น่าเกลียดยังยังครับ
ไม่น่าเกลียดไม่น่า
ขออนุญาตเรียนถามนิดครับ คือถ้าตามกราฟกราฟที่ดูเนี่ยครับ ถ้าอยู่ระหว่าง upper กับ lower ถึงแม้ว่ากราฟจะกระโดดขึ้นโดดลงก็ถือว่าปกติ
ปกติครับ ปกติครับ ถือว่าอยู่ใน bandwidth ครับ
ขอบคุณครับ
อืม
ซึ่งจะเป็นไปไม่ได้ ข้อมูลที่จะเป็นเส้น เส้นตรงครับ โทษครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็น เส้นตรงแนวอย่างเงี้ย หนึ่งเลย อุณหภูมิแต่ละวันก็จะไม่เท่ากันสองเลยนักบินก็ไม่ใช่คนเดียวกัน การที่จะเข้า condition ได้เนี่ย คนหนึ่งอาจจะเข้าได้เร็ว อีกคนหนึ่งอาจจะเข้าได้ช้า เพราะฉะนั้น performance ก็อาจจะเปลี่ยนไปครับ
มันมันเข้าอย่างที่พี่ป้อมอธิบายเรื่องของสร้าง baseline พี่ป้อมบอกว่า manufacturer baseline มันเป็น ideal อุดมคติ มันไปลองเครื่องยนต์ในเซลล์ใน ไอ เอส เอ International Standard Day
ครับ
ซึ่งมันทำได้จริงทำมันทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราใช้ generic เป็น customize model มันจะเป็นลักษณะนี้เป็นเรื่องเรื่องของจริง practical เป็นเป็นรูปธรรม
ครับ
เก็บข้อมูลหลาย ๆ ครั้ง
ถ้าเกิด ใครทำเป็นเส้นตรงแสดงว่าหลอกเรานะครับ
หลอกแน่นอนครับ
หลอกแน่นอนครับ
ครับต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ที่ของ พี ซี ไนน์ หมายเลข สามทับสามสี่ ครับ เช่นเดิมครับ ก็ข้อมูลก็ได้จากไฟล์คูปอง แล้วก็ โปรแกรมเทคนิมิตก็
ที่นิมิต ที่นิมิต
ครับ โปรแกรมเทคนิมิตก็คิดให้เหมือนเดิมครับ ก็ยังมี Y point เกิดขึ้นอยู่ แล้วก็ตัดทิ้งได้ครับ แล้วก็จะมาเป็นรูปร่างหน้าตาที่สวยงามครับ ครับ ในส่วนต่อไปครับ ในเรื่องของการทำ Engine สิบ แบบ Multi Engine Aircraft นะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญนาวากาศเอกพงศิริภูประยูรครับ รองเสนาธิการกรมช่างอากาศ มาบรรยายครับผม